สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง bvohm นะคะ คุณอยู่กับหนิงค่ะ แล้ววันนี้ Random Card ของเรานะคะ ใครเข้ามาด้วยพลังงานของ Lineage of the Rose นะคะ พลังงานแห่งสายใยของกุหลาบนั่นเองนะคะ ก็ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ในเส้นทางหนึ่งที่กำลังรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองนะว่าฉันทำถูกไหมฉันมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ คุณกำลังมาถูกทางแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้นะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นคำยืนยันนะคะจากจักรวาลหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากสิ่งที่คุณนับถืออยู่เลยว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณกำลังเข้าสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณที่คุณรู้สึก ใช่กับตัวเองมากที่สุดแล้วนะคะ แล้วเส้นทางที่คุณเลือกเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสายงาน healer หรือไพ่ทาโร่หรืออะไร จะเป็นอะไรก็ได้นะคะที่ถูกกับคุณน่ะ คุณอาจจะเข้าสู่เส้นทางของการเป็นเชฟมืออาชีพนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็น ศิลปินนักวาดรูปมืออาชีพหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วบางครั้งมันเกิดความคิดสั่นคลอนในใจว่าเส้นทางนี้มันใช่สำหรับเราจริงๆใช่หรือไม่นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานวันนี้ใช่สำหรับคุณนะคะไพ่ใบนี้ออกมัน confirm คุณเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์มากมายอะไรก็ตามนะคะ แต่มันเป็นเส้นทางที่ถูกต้องกับคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้เนี่ยพลังงานตัวตนของพวกคุณเป็นแบบไหนเนาะ มาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าอันเนี้ยใช่กลุ่มของคุณจริงๆไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คพลังงานสัก3ใบนะคะ โอ้3เหรียญ Release นะคะ แล้วก็ Queen of Fire โอ้หนิงว่าใช่นะสำหรับใครที่จะเคลมพลังงานในวันนี้นะคะโอเคนะคะสำหรับไพ่ที่ออกมานะมันมีไพ่ ราชินีถือไม้นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยหนิงมองว่าเป็น คนที่มีความสามารถนะคุณมีศักยภาพมีความสามารถแล้วหลายๆคนเนี่ยมองว่าคุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะแล้วคุณก็มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ในตัวเองนะคุณจะไม่ค่อยเหมือนใครอ่ะความคิดของคุณมันจะไม่ได้ลอกเลียนแบบใครคุณจะทำตามสไตล์ของตัวเองอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณทำหนิงว่าในไม่ช้าเนี่ยมันกำลังจะมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในหมู่สังคมของคุณนะคะแล้วก็คนอื่นเขาจะ รู้สึกว่าคุณอะไว้ใจได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ หนิงมองว่า life purpose ของคุณนะคะ หรือว่าจุดประสงค์การใช้ชีวิตของคุณนะ มันใกล้จะถูกเติมเต็มในไม่ช้าไม่นานนี้แล้วนะคะ แต่ว่ามันขึ้นมาสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณจะต้องปลดปล่อยอะไรบางอย่างก่อนนะคะ มันขึ้นไพ่ release ด้วยอ่ะ มันเหมือนกับว่าก่อนที่คุณจะก้าวหน้าไปสู่จุดนี้ได้อะค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในตัวของคุณเองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความกลัวก็ได้ หรือความ รู้สึกไม่แน่ใจในตัวเองแบบนี้ค่ะ คุณจะต้องก้าวข้ามจุดนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการปรับพลังงานของตัวตนของคุณนะคะ ให้ถึงพร้อมกับพลังงานความสำเร็จอันเนี้ยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเหมือนกับไปฉุดลังว่าเอ้ยจะถึงไม่ถึงสักทีอะไรแบบนี้นะคะ มันจะต้องปลดปล่อยจุดนั้นให้ได้ก่อนนะคะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันจะเกิดขึ้นแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณนะ ใช่ค่ะ ความกลัวนะคะ คือสิ่งที่ฉุดรั้งคุณอยู่ตอนนี้นะ Three of Fire นะ สามไม้ The Hermit นะคะ แล้วก็ Nine of Air นะ ไพ่คำแนะนำเขาขึ้นมานะคะว่าที่เด่นๆชัดเลยเนี่ยก็คือมันมีพลังงานของเก้าดาบขึ้นมาค่ะเก้าดาบก็คือการที่คุณคิดวิตกกังวล อาจจะกลัวมากเกินไปในเส้นทางของคุณ บางครั้งคุณรู้สึกว่า เราอาจจะทำอะไรได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร เพราะว่ามันมีการห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ เกี่ยวกับคนรอบข้างคุณด้วย บางครั้งหลายๆคนเนี่ยตกติดกับดักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับเรานะคะ มันเลยทำให้เหมือนเป็นกับดักที่ดึงเราไม่ให้ไปไหนได้ไกลนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแนะนำเลยนะคะว่าให้เลิกกังวลซะนะคะ แล้วก็ ปล่อยวางนะคะ กับความคิด วิเคราะห์วิจารณ์ของคนอื่นอ่ะ ปล่อยวางมันออกไปนะคะทำให้ตัวคุณเบาขึ้น แล้วคุณก็จะไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะ และยังคงขึ้นและก็ยังขึ้นThe Hermit มาด้วยอ่ะไพ่ใบเนี้ยมันบ่งบอกชัดเจนนะว่าอย่าไปฟังเสียงรอบข้างให้มากจนเกินไปนะคะ เสียงเหล่านั้นนะคะ มันจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยหลุดโฟกัสนะคะ ไพ่ของ The Hermit เนี่ยเขาเป็นไพ่แห่งการที่คุณจะต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในส่วนของเนื้องานของคุณ คุณอาจจะพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้เก่งมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ และนอกจากเก่งในเรื่องของโลกภายนอกแล้วเนี่ย ภายในใจต้องเข้มแข็งด้วยนะคะ บางครั้งต้องหยุดฟังเรื่องราวที่มันอยู่ภายนอก ที่มันไม่เกี่ยวกับเราอะค่ะ หรือว่าถึงจะเกี่ยวกับเราเรา ก็ต้องปล่อยมันไปบ้างเหมือนกันเนาะ นั่นจะทำให้ ตัวคุณเนี่ยเบาขึ้นสบายขึ้นแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และมันยังขึ้นไพ่สามไม้เป็นคำแนะนำนะ เขาบอกว่าเนี่ย เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องถึงจุดที่คุณจะต้องหยุดเพื่อวางแผนอะไรต่อ และมันเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะคะ ที่คุณจะกลับมาโอบกอดตัวเองบ้างนะคะ รักตัวเองบ้างนะ ไพ่ใบนี้เขาอยากให้คุณอะลองใช้เวลาตรงนี้นะคะในการหยุดเพื่อเยียวยาตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าช่วงนี้มันอาจจะมีอุปสรรคของความคิดมากนะคะ คิดกังวลในใจตัวเองไพ่แห่งการกลับมาเยียวยาและดูแลตัวเองเนี่ยกลับมาหยุดวางแผนพิจารณาตัวเอง เขาถึงขึ้นมานะ ไพ่สองใบนี้มันขึ้นมานะ The Hermit ก็คือการดูแลข้างในใจ ส่วนThree of Fire เนี่ยคือการวางแผนกลยุทธ์ภายนอก ไพ่สองใบนี้มันขึ้นมาคู่กันนะคะ นั่นแสดงว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณนะคือการ balance สองสิ่งนี้ให้ดีนะ แล้วคุณก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแห่งการคิดมากนี้ไปได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงนะคะว่าไพ่อยากจะสรุปให้กับคุณว่ายังไงนะ Ace of Air Five of Water King of Fire โห ช่วงนี้นะคะไพ่ King of Fire ขึ้นมารัวๆมากเลยนะคะสำหรับคนที่พลังงานรอบๆตัวหนิงเนี่ย พลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาดูหนิงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความทะเยอทะยาน แล้วก็ passion ในการลงมือทำอะไรบางอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นเราถึงดึงดูดกันนะคะ แล้วก็เราก็ได้มาเจอกันเนาะ ไพ่บทสรุปของคุณนะคะ มันมี Ace of Air ขึ้นมา หนิงมองว่าหลังจากที่คุณได้ทำตามคำแนะนำที่ไพ่ได้บอกไปเมื่อกี้นะ เรื่อง Hermit แล้วก็เรื่องสามไม้นะคะ ไพ่บอกว่ามันจะเกิดไอเดียที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ภาพอะไรที่มันดูคลุมเครือคลุมเครือ ในที่สุดแล้วมันจะเคลียร์ ไอเดียคุณจะชัดเจน มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องเดินทางไปทางไหนนะคะ และ หนิงมองว่ามันจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่หยุดเลยนะคะ คุณไม่กลับมาดูแลตัวเอง ไม่กลับมาหยุดวางแผนก่อน มุ่งแต่จะทำจะทำจะทำอย่างเดียวอ่ะ บางครั้งเนี่ยเส้นทางที่คุณเดินไปอ่ะ มันจะเหมือนว่ามีอะไรมาเกะกะขวางทางเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ได้เวลาแห่งการทำความสะอาดเส้นทางของคุณแล้วอ่ะ คุณจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ และไพ่ยังบอกมาว่า ในเรื่องของการโฟกัสนะ บางครั้งด้วยความที่ ใจของคนเนี่ยชอบไปโฟกัสกับสิ่งที่มันล้มเหลวมากกว่าสิ่งที่มันประสบความสำเร็จนะคะ บางครั้งเหมือนคนแบบชมคุณประมาณ 10 คนอย่างเงี้ย แต่เจอคนนึงเข้ามาตำหนิคุณอ่ะ คุณกลับ fail ไปเลยอะไรแบบนี้ทั้งที่เราควรจะโฟกัสไปที่คนอีกตั้ง 9 คนที่เข้ามาชื่นชมในตัวคุณอะไรแบบนี้นะคะ และไพ่ให้อันนี้มาเป็นบทสรุปกับคุณนะก็คือ King of Fire นะคะคือราชาที่เขาปกครองอาณาจักรเขาได้อย่างยิ่งใหญ่มั่นคงแล้วก็เต็มไปด้วย ศักยภาพที่ดีงามมากๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นตัวคุณนะคะถ้าคุณสามารถทำตามข้อแนะนำที่ไพ่เขาแนะนำคุณได้ในวันนี้เนาะ พลังงานออกมาดีมากๆเลยนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาพูดคุยกันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักในช่องนี้นะคะโอเคค่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากดูดวงก็ไปดูรายละเอียดได้ที่ Post Community หรือว่าใต้ใน description ที่หนิงแปะไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันสวัสดีค่ะ